เมืองกุสินารานี่เคยยิ่งใหญ่มาก่อน สมัยพระเจ้ามหาสุทัศนะ อืม ยิ่งใหญ่มาก เสร็จแล้วก็สุภัททปริพาชกมีโอกาสเข้าเฝ้าทูลถาม เรื่องความถูกผิดของลัทธิอื่น แล้วก็เลย ทรงตรัสห้ามบอกว่าห้าเอาเรื่องสำคัญสำคัญละกันนะ ก็เลยตรัสถึงเรื่องสมณะที่แท้จริงเนี่ยในศาสนาอื่นมีไหม หรือที่ไหนมีอย่างนี้ ลองดูคำตอบของพระองค์ พระองค์บอกว่าสุภัททะ เราเมื่อมีวัย ยี่สิบเก้า ปี บวชแล้วแสวงหาอยู่ว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นกุศล นับแต่บวชแล้วได้ ห้าสิบเอ็ด ปี พระองค์บวชมา ห้าสิบเอ็ด ปี ความเป็นไปแห่งธรรมประเทศเครื่องตรัสรู้ มิได้มีภายนอกจากธรรมวินัยนี้ แม้สมณะที่หนึ่ง ก็มิได้มี นะสมณะที่หนึ่งก็คือโสดาบัน มิได้มีภายนอกจากธรรมวินัยนี้ แม้สมณะที่สอง สมณะที่สาม สมณะที่สี่ ก็มิได้มี ภายนอกจากธรรมวินัยนี้ วาทะเครื่องสอนของผู้อื่นว่างจากสมณะของผู้อื่น คำสอนเนี่ยของ ของผู้อื่นเนี่ย มันเป็นเหตุปัจจัยของความความว่างเปล่าจากความเป็นสมณะของพวกอื่น ดังนั้นพวกอื่นที่ไม่ใช่ พวกของพระศาสดาเนี่ยจะไม่มีสมณะที่หนึ่ง สอง สาม สี่เลย สุภัททะ ก็ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้พึงอยู่โดยชอบเถิด โลกจะไม่ว่างเปล่าจากพระอรหันต์ทั้งหลาย ดังนั้นพระองค์ยืนยันว่ามรรคมีองค์แปดเนี่ยไม่ได้มีภายนอกจากธรรมวินัยนี้ มีในธรรมวินัยนี้เท่านั้น และพระองค์ใช้ชีวิตมาตอนเป็นนักบวชเนี่ยบวชแล้วเนี่ยได้ห้าสิบเอ็ดปี พระองค์ยืนยันว่าพระองค์ไม่เคยเห็น ที่ไหนมีอริยมรรคมีองค์แปด จากนั้นเนี่ยก็บัญญัติข้อธรรมสำคัญสำคัญไปตามลำดับทั้งนั้นเลย ว่าอานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปเสียแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์พวกเธออย่าคิดดังนั้น อานนท์ ธรรมะก็ดี วินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้น จักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา หรือในการที่พระองค์ล่วงลับไปแล้วเนี่ย นะ ตัวธรรมวินัยนั่นแหละคือศาสดาแทน